สวัสดีค่ะ เชฟโรเลตออปต้านะคะ รถสวยๆเลย สองพันสาม นะคะ คันนี้ รถปี ศูนย์สาม สภาพก็คือไม่น่าเกลียดเนาะ ยังดูสวยอยู่ น้ำมันล้วนๆเลยนะคะ เครื่อง สาม เอส นะคะ ลงเล่มเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะคะ หาง่าย เครื่องดีมากนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ตำหนิก็คือจะมี มือเปิดนอกนะคะ ด้านซ้ายนะคะ แต่ก็คือยังเปิดใช้งานได้อยู่ เปิดได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมีสีลอกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีผุ ยางยังดีเลยนะคะ สี่เส้น รถคันนี้วิ่งทางไกลได้เลย น้ำมันล้วนๆนะคะ ไม่ติดแก๊สเนี่ยอาจจะเป็นสีลอกๆซีดๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ เอาไปใช้งานกันได้เลย มีตำหนิสีนิดหน่อย ไม่น่าเกลียดเนาะ ให้ดูภายในนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ภายในสวย เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มๆ เปลี่ยนปกติเลย รถใช้งานไกลได้นะคะ รถเครื่องดีมาก ภายในยังดูสวยหรูหรา กว้างขวาง แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ มีจอสองดินนะคะ ใช้งานได้ สวยๆกันไปเลยคันนี้นะคะ ภาษีหกสี่เล่มเอกสารครบนะคะ รถอยู่ขอนแก่น ใครสนใจทักมาได้ หรือให้ส่งขับส่งได้นะคะ คิดค่าส่งตามระยะทางตามความเป็นจริงเลย สวยๆกันไปเลยนะคะ รถสวยมาก โฉมสวยมาก กว้างขวางหรูหรา ขับขี่ไม่อายใคร ทักมาจ้า